กราบสวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมพบกับ Just for Game กันเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ผมก็มี ห้า อย่างนะครับผม ห้า อย่างเกี่ยวกับ ROV ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ซึ่งผมจะเอามาพูดถึงกันเนาะ อ่า ในแต่ละอย่างนะครับ โดยอย่างแรกเลยก็คือ เรื่องของเจาะเกราะกับเจาะเกราะเวทนะครับผม ระหว่างเจาะเกราะกับเจาะเกราะเวทมันต่างกันยังไง อ่า เจาะเกราะเนี่ยมันจะแสดงผลเฉพาะ กับ skill ที่เป็นกายภาพนะครับผม ส่วนเจาะเกราะเวทมันจะแสดงผลเฉพาะ skill ที่เป็นเวทเนาะ <coughs> ยกตัวอย่างผมจะ ลองให้เทรนนะครับผมซึ่งเป็นตัวกายภาพนะฮะ ใส่เจาะเกราะเวท แล้ว damage จะแตกต่างไปจาก ที่อ่า ที่มีอยู่ปัจจุบันหรือเปล่านะฮะ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับผม โดยผมจะตีธรรมดาให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ damage ร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบเก้า นะครับผม จากที่ยังไม่ได้ออกของอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองออกเจาะเกราะเวทดูนะฮะ สักสองชิ้นแล้วกันนะ ว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นไหม อ่า เรามาทดสอบกัน ไม่เพิ่มนะครับผม ไม่ต่างเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคนะฮะ และนี่ก็จะเป็นคำตอบนะครับผมว่า อ่า เจาะเกราะเวทมันไม่มีผลกับ อ่า skill ที่เป็นกายภาพนะครับผม ซึ่ง ก็คลายข้อสงสัยของหลายๆคนเนาะที่บอกว่า อ่า พี่ผมใส่เจาะเกราะเวท ผมมีแค่ rune เจาะเกราะ ผมมี rune เจาะเกราะเนี้ย ผมอยากเล่นตัวเวทเนี้ย คือผมใส่ rune เจาะเกราะไป มันจะทำให้ตัวเวทผมแรงขึ้นไหม คำตอบก็คือไม่เลยนะครับผม ก็คือ มันไม่มีผลอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเค และนี่ก็คือ ข้อข้อแรกนะครับผมก็ผ่านไปเนาะ โอเค ไปพบกับข้อสองกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็มาถึงข้อที่สองนะครับผม ข้อที่สองผมจะพูดถึงสีของ damage อ่า แต่ละอย่างนะฮะว่าในเกมเนี้ยสีของ damage มันมีกี่สี แล้วก็ อ่า แต่ละสีมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม ซึ่ง สีแรกเลยก็คือสีแดงนะฮะ สีแดงก็คือการที่เราโจมตีกายภาพนะครับผม skill กายภาพทุกอย่างนะจะเป็นสีแดงนะฮะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนสีม่วงนะฮะ คือสีต่อไปนะฮะ นี่ฮะ สีม่วงจะเป็นการโจมตีเวทนะครับผม ซึ่งตัวที่ผม test ก็คือมอทอสเนาะ มอทอส skill สองมันเนี่ยเป็น skill เวทนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันเป็นเวทนะฮะ มันเลยเป็นสีม่วงเนาะ ส่วน skill หนึ่งแล้วก็ ulti มันเนี่ยมันจะเป็นกายภาพนะฮะ มอทอสจะมีอ่าทั้ง การโจมตีเวทแล้วก็กายภาพอยู่ในตัวเดียวนะฮะ เหมือนกับแวนนะฮะผม ส่วนสีที่สามนะฮะสีที่สามเดี๋ยวผมขอออกแป๊บหนึ่งโอเค ซึ่งสีที่สามนะครับก็คือสีขาวนั่นเอง สีขาวคืออะไร สีขาวคือ damage จริงนะครับผมในเกมมันจะเขียนว่าความเสียหายจริงก็คือ true damage นั่นเองนะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ความเสียหายจริงคือยังไง ความเสียหายจริงก็คือความเสียหายที่อ่ามันไม่คิดเกราะนะครับผมมันจะทะลุเกราะนั่นเอง ซึ่งอ่า skill ที่สร้างความเสียหายสีขาวเนี่ยฮะเห็นไหมฮะสีขาวนะฮะ damage สีขาว เดี๋ยวผมขอปิด cooldown แป๊บนึงตุ๊บเนี่ยฮะสีขาว ซึ่งปัจจุบันเนี่ย damage สีขาวเนี่ยมันจะพบอยู่ไม่กี่ตัวนะครับผม จากที่ผมดูมามี สาม ตัวได้มั้งมีอ่าเทรนนะครับผม ulti ของเทรนแล้วก็ ulti ของซานิสตัวนี้แหละฮะแล้วก็ ulti ของอิกนิสนะครับผมพ่อมดไฟนะฮะซึ่ง สาม ตัวเนี้ย ulti จะเป็น ulti ทะลุเกราะก็คือ ulti สีขาวแบบนี้นะครับผมโอเคสำหรับอ่าเลขเลขอ่า damage ความเสียหายนะฮะมันจะเห็นก็ต่อเมื่อเราปรับอ่ากราฟิกขั้นกลางขึ้นไปนะครับผมปรับกราฟิกระดับกลางขึ้นไปนั่นเองนะฮะมันถึงจะเห็นนะครับผมใครที่ปรับกราฟิกระดับต่ำเนี่ยก็ไม่เห็นนะครับผมมันจะเห็นแค่ damage critical ที่เราทำได้เนาะอ่า damage ปกติที่เราตีพวกอะไรเนี่ยเนี่ยเด้งตัวเลขเล็กๆเนี่ยมันจะไม่เห็นนะฮะโอเคนะก็ไปต่อข้อสามกันเลยครับผมโอเคก็มาอยู่กับข้อที่สามนะฮะผมสืบเนื่องมาจากข้อที่สองนั่นเอง ซึ่งข้อที่สามหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับผมรู้ว่าอะไรรู้ว่าการโจมตีปกตินะครับผมการโจมตีปกติของทุกตัวมันจะเป็น damage กายภาพนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็น damage สีแดงซึ่งไม่ว่าคุณจะเล่นตัวเวทหรืออ่าตัวเวทนั่นแหละฮะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวเวทหรือตัวกายภาพนะฮะการโจมตีปกติมันจะเป็นกายภาพนะฮะผมจะเป็น damage กายภาพนะฮะต่อให้เป็นตัวเวทมันก็ไม่ใช่ damage เวทนะฮะสำหรับการโจมตีปกตินะฮะอ่าจะเป็น damage เวทก็ต่อเมื่อใช้ skill เวทนะครับผมนี่ฮะ damage ถึงเป็นสีม่วงนะครับผมเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอปิด cooldown แป๊บนึงนะนี่ฮะการโจมตีจาก skill ถึงจะเป็นสีม่วงถึงจะเป็นเวทนะครับผมแต่การโจมตีอ่าจากอ่าการโจมตีปกติมันจะเป็นกายภาพหมดเลยนะครับผมซึ่งแปลกไหม <laughs> ผมว่ามันก็แปลกนะเออทำไมมันไม่ให้มันมันไม่เป็นเวทไปเลยวะสำหรับตัวเวทการโจมตีปกติก็น่าจะเป็นเวทไปเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะมีคำตอบของมันอยู่นะครับผมเพราะว่าตัวเวทเนี่ยถ้าเราออกของครบเนาะอ่าพลังเวทมันจะแรงมากนะครับผมซึ่งการโจมตีปกติมันจะแรงไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองออกของเวทให้ดูนะฮะสำหรับตัวนาตยาตัวนี้นะฮะออกของให้ตันไปเลยนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้เห็น damage เวทไหมฮะ damage เวทมันปาไปเก้าร้อยกว่าเลยนะครับผม แล้วก็พลังโจมตีมันมีแค่สองร้อยอ่าสองร้อยหกหน่วยนะครับผม ซึ่ง เนี่ยตีปกติมันก็หักลบเกราะอะไรของตัวเทนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็เหลือแค่ร้อยกว่าๆนะครับผม ซึ่งมันอ่าคำตอบของมันก็อาจจะเป็นว่าตัวเวทมันจะแรงเกินไปนะครับผม มันเลยอ่าไปลงที่ skill แทน ซึ่งการโจมตีปกติเนี่ยมันก็เปลี่ยน มันก็ให้เป็นกายภาพไปเถอะนะฮะ เดี๋ยวตัวเวทมันจะแรงไป มันจะโกงไปนะครับผม แค่นี้ตัวเวทมันก็โกงอยู่แล้วนะฮะ โอเค ไปข้อสี่กันเลยนะครับ โอเค ก็มาถึงข้อสี่กันเลยนะครับผม ข้อสี่ก็คือ เรื่องที่ฮอตฮิตกันในขณะนี้เลยก็คือนั่นแหละ ทำไมลุงทองของเรามันถึงแรงมากๆนะครับผม แรงจริงๆนะฮะ อ่า ข้อสี่นี้มีคำตอบนะครับผม คำตอบมันอยู่ที่ดาบอโพคาลิปส์ฮะ ไอเทมชิ้นนี้แหละฮะ ดาบอโพคาลิปส์นะครับ ซึ่งความสามารถของดาบนี้ก็คือบวกพลังเวทสองร้อย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผม แล้วก็ skill ติดตัวของมันก็คือ อ่า หลังจากที่เราใช้ skill นะฮะ การโจมตีถัดไปนะครับผม มันจะบวกพลังเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage กายภาพ แล้วก็บวก อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับผม ซึ่ง มันเป็นยังไง มันทำงานยังไงนะฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยนะครับผม หลักการทำงานของมันก็คือ ลุงทองเนี่ย skill หนึ่งใช่ไหมฮะ หลังจากที่เราพุ่งไปครับ เห็นที่มือลุงทองไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ที่มือลุงทองฮะ หายไปละ นี่ฮะ แสงสีม่วงมุ้งมิ้งอันนี้แหละฮะผม ตูม เห็นไหมฮะ แสงสีม่วงเนี่ยมันคือเอฟเฟกต์จากดาบอโพคาลิปส์เว้ย ซึ่ง มันเป็นยังไง มัน มันคือยังไง มันอะไรยังไง ก็คือ มันจะคิดจาก อ่า ว่า หลังจากที่เราใช้ skill หนึ่งก็คือเราใช้ skill ไปแล้ว แล้วก็หลังจากที่เราผลักเนี่ย มันจะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผม สำหรับลุงทองนะ ทำไมมันถึงแรง เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ ดูผมจะลองผลักให้ดูนะฮะ ตูมนะฮะ มันจะเป็น damage สอง hit นะฮะ damage ที่ผมได้จากดาบอโพคาลิปส์แล้วก็ได้จาก skill นะครับผม ได้จาก skill ของลุงทองนั่นแหละ นี่ก็เป็นข้อคลายข้อสงสัยนะครับผมว่าทำไม skill หนึ่งของลุงทองมันแรงจัง ดูฮะ ผลักมังกรเลือดเกือบครึ่งหลอดนะครับผม สำหรับตอนของตันนะครับผมออกของตันตามนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยน อ่ะ ไอ้คาถาตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ เปลี่ยนเป็นเนี้ยฮะ Staff of Noon เป็นเจาะเกราะเวทเพิ่มเติมนะครับผม มันก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะฮะ เดี๋ยวผมขอ ตูมนะฮะ มังกรตายเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ใส่ rune นะครับผม เดี๋ยวมีคนมาทักอีกว่า เฮ้ยพี่ rune พี่กากว่ะอะไรงั้นงี้นะฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวเด็กของผมเองนั่นเองนะครับผม ตูมตายไปนะฮะเทน เดี๋ยวผมจะลองผลักผลักป้อมให้ดูนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะ สำหรับการใส่ดาบอโพคาลิปส์กับการผลักป้อมนะฮะ ตุ๊บ ป้อมเลือดหายครึ่งหลอดฮะ ดูใหม่ฮะ ตูมฮะ เกือบแตกฮะ เห็นไหมฮะ นี่เป็นไอเทมติดตัวสำหรับอ่าลุงทองใน patch patch นี้เลยนะครับผม ใครที่เล่นลุงทองเนี่ยก็อย่าลืมไปออกดาบชิ้นนี้กันด้วยนะครับผม ก็คือดาบอโพคาลิปนั่นเอง มันดีอย่างนี้นี่เอง ก็ อ่า มัน มันไม่ได้คิดแค่ skill หนึ่งเนาะ skill สองเวลาเราใช้ไปตุ้มมันก็ได้เอฟเฟกต์เหมือนกันเห็นไหมฮะ เห็นที่มือลุง นะฮะ ไม่ว่าเราจะใช้ skill ออกอะไรออกไปนะครับผม ตุ้มมันจะได้เอฟเฟกต์มาติดตัวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ การที่เราโจมตีธรรมดาออกไป มันก็จะเอฟเฟกต์มันก็จะทำงานเลยนะครับผม ดูนะเดี๋ยวผมจะไปต่อย creep ป่าให้ดู ตุ๊บ เห็นไหมฮะ เห็น damage เดี๋ยวทุกคนอาจไม่เห็น ได้ อันนี้ได้เอฟเฟกต์มาแล้วฮะ ต่อยตุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเป็น damage จากดาบอโพคาลิปเด้งออกมานะครับผมพันกว่านะฮะบวกกับ damage ตีธรรมดานั่นเอง เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ซึ่ง ดาบเนี้ยมัน co-op มันอ่า co-op กับ skill หนึ่งได้ดี ได้ดีมากๆ เพราะว่า skill หนึ่งมัน อย่างที่ว่านะฮะ พุ่งไปปุ๊บ มันเหมือนเราใช้ skill แล้วแล้วก็เราผลัก ตูมมันเป็นการตีธรรมดานะฮะ มันเลยเป็นคำตอบว่าทำไมลุงทอง skill หนึ่งลุงทำไมมันโหดจังสำหรับ patch นี้นะฮะ โอเคก็ไปพบกับอันดับที่ ห้า กันเลยนะครับผม สำหรับอันดับที่ ห้า นะครับผมก็เราจะมาพูดถึงกันว่าทำไม ROV มันถึงตัวละครไปละม้ายคล้ายคลึงกับเกม LOL หรือว่าเกม moba หลาย ๆ เกมนะฮะผม ซึ่งมันมีคำตอบในข้อนี้เว้ย ก็คือ ROV เนี่ยมันไม่ได้ไปอ่าก๊อปใครมาหรอกฮะ แต่ ที่มันตัวละครไปคล้ายเกม LOL หรือว่าเกม League of Legends ที่หลาย ๆ คนก็น่าจะรู้จักเนาะมันเป็นเกมที่อ่าคนเล่นเกือบทั่วโลกนะครับผม พวกฝรั่งเนี่ยเขาก็แข่งกันได้ตังค์หลายล้านบาทนะครับผม ซึ่งทำไม ROV มันไปคล้าย เพราะว่า มันเป็นผู้พัฒนาเดียวกันเว้ยนะฮะ เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับผมอ่ากับ ค่ายที่พัฒนา LOL ซึ่งค่ายนี้มันชื่อว่า Tencent Game นะครับผม แล้วเขาเนี่ยไปร่วมมือกับ Garena แล้วก็ สร้างเกมเนี่ยฮะสร้าง ROV ขึ้นมานะครับผมโดยใช้โมเดลตัวละครจาก อ่า LOL นะครับผม มันก็เลยทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวมันละไม้ละไม้คล้ายคลึงกันเนาะ แล้วทำไมอ่าเกม moba มือถือ อย่าง ROV หรือว่าเกมอื่น ๆ เนี่ย ทำไมตัวละครมันคล้าย ๆ กันเกือบหมดทุกตัวก็คือ มันคล้ายกันอะแต่ละเกมเห็นไหมมันเหมือนมันก๊อปกันมาเลย อันนี้มันก็มีคำตอบของมันนะครับผม จะบอกว่าก๊อปมันก็ไม่ใช่ ซึ่ง มันก็เป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วนะเออใช่ไหม ทั้ง Dota ทู ทั้ง LOL เนี่ยตัวละครบางตัวมันคล้ายกันนะครับผม ซึ่ง ถามว่าเขาก๊อปไหม เขาก็ไม่ได้ก๊อปนะครับผม แต่ว่า เหมือน เออเขาพยายามทำออกมาแล้ว แต่ว่ามัน <coughs> เนี่ย มันทำไงอะ ตัวละครมันคล้ายกันเองอะอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนะฮะสุดท้ายแล้วก็ ROV ก็ไม่ได้ไปก๊อปนะครับผมมันไม่ใช่เกมก๊อปแต่อย่างใดเนาะมันเป็นผู้พัฒนาของ LOL แล้วก็ เขาพัฒนา โดยใช้โมเดลโมเดลของ LOL นะฮะมันเลยคล้ายกันเองนั่นนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบตัวเกมทั้งตัวละครนะครับผมก็คลายข้อสงสัยนะฮะคลายข้อสงสัยของอ่า บางคนที่เขาอาจจะยังไม่รู้นะครับผมพวกอ่าผมเห็นหลายคนนะที่เขาไม่รู้แล้วก็ โอ้เกมนู้นเกมนี้มันก๊อป ROV ไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ ก็เนี่ยแหละฮะก็ตามที่ผมพูดไปนะครับผมเขาเป็น บริษัทเดียวกันเนาะเขาเป็นค่ายเดียวกัน แล้วก็เขาผลิตออกมา แล้วก็ที่ตัวละครมันคล้ายกันเนี่ยมันคล้ายกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะวงการ moba ฮะ <laughs> เหมือนจะก๊อปแต่มันไม่ได้ก๊อปกัน แต่ว่าตัวละครมันคล้ายกันเออสงสัยไหม <laughs> โอเคนะก็จบไปนะผมสำหรับ ห้า อันดับ อ่าเกี่ยวกับ ROV ที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้นะครับผมก็ใครที่ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะสำหรับอ่าคอมเมนต์ที่ไม่พึงประสงค์นะ แบบคอมเมนต์สักแต่จะด่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผม ผมขอบอกไว้เลยว่าว่าผมแบนทิ้งนะครับผมเพราะว่า ผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชอบตอบคอมเมนต์เนาะ ชอบตอบคอมเมนต์ อ่าหลายๆคนอาจจะเห็นคลิปเดิมๆผมนะฮะใครมาคอมเมนต์เนี่ยผมจะไปตอบเกือบหมดนะผมถ้าผมตอบได้นะฮะผม ผมจะไปตอบให้เกือบเกือบหมดเลย บางอันผมก็ไม่เห็นนะฮะบางอันผมก็เห็นนะฮะ ก็ตามนั้นแหละฮะใครที่คอมเมนต์แบบว่าเอออ่าคอมเมนต์ feedback นะครับผมเออคลิปพี่มัน น่าเบื่ออย่างนั้นอย่างนี้พี่รีวิวผิดนะพี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ผมชื่นชมนะผมผมขอขอบคุณเลยนะผมเพราะว่า channel ผมก็เพิ่งเปิดเนาะผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะฮะยังไม่ใช่มืออาชีพอะไรมากมาย อาจจะมีผิดพลาดนะครับผม ก็ นั่นแหละฮะตามนั้นนะ ส่วนใครที่แบบ เออ มึงอ่ะโอ้โหทำคลิปออกมาอะไรของมึงเนี่ยไอ้ไอ้ควายไอ้โง่อะไรอย่างงี้นะฮะคือผมแบนทิ้งเลยนะครับผมสำหรับคนแบบนี้นะฮะ ก็ พูดดีๆก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องด่านะครับผมผมไม่ชอบคนด่าเนาะใครๆก็ไม่ชอบให้ใครมาด่านะฮะผมผม โอเคนะฮะก็ จบไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ